สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมก็จะมามาชมนะครับ ปัจจัยสำคัญให้กับการในการเพาะพันธุ์ปลากัดนะครับ ปัจจัยหลักๆก็คืออาหารนะครับ ไม่ใช่การ เพาะพันธุ์นะครับ เพราะการเพาะพันธุ์นะครับง่ายนิดเดียว แต่จะทำยังไงให้ลูกปลานะครับ มีอัตราในการรอดและเจริญเติบโต ได้ดีนะครับ ถึงเราจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาตัวละพันสองพันครับ ถ้าเราไม่มีอาหาร ในการอนุบาลลูกปลา หรือว่าไม่มีอาหารให้ลูกปลากินนะครับ ลูกปลาก็จะไม่โต แล้วก็จะร่วงตายครับ อัตราในการรอดก็จะน้อย นี่ครับ นี่ก็เป็นน้ำเขียวครับสำหรับเพาะเลี้ยงไรแดงครับ ซึ่งเป็นอาหารของ ไรแดงครับ เพื่อที่เราจะนำไปให้ลูกปลากินนะครับ หรือปลาโตก็ได้ครับ นี้ก็เป็นน้ำเขียวที่ผมทำไว้นะครับทั้งสี่แบบ นี่ครับก็จะต่างกัน ก็คนนะครับ นี้ก็จะเป็นสูตรแต่ว่านานหน่อยแต่ว่าชัวร์ครับ นี้ จะเป็นปลาของผมครับที่คัดขึ้นโลไว้ อืม ก็ไม่เยอะครับ นี้ก็จะเป็นลูกปลานะปลากัดป่ามหาชัยนะครับสายพัฒนา นี้น้องก็อายุได้ประมาณ จะหนึ่งเดือนแล้วครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็น่าจะเริ่มอัดอาหารให้แล้วนะครับ น้องจะได้โตเร็วๆขอบคุณครับ